สวัสดีค่ะ พบกับส้มและช่อง Zodiac Lady นะคะ วันนี้ส้มจะมาพูดถึงเรื่องดาวพฤหัสย้าย ต้องบอกก่อนว่าดาวพฤหัสนะคะ เป็นดาวศุภเคราะห์ที่ใหญ่ เรียกได้ว่าแทบจะใหญ่ที่สุดในบรรดาทุกดวงเลย แล้วก็ ส่งผลกระทบกับชีวิตของคนเราค่อนข้างมากนะคะ คราวนี้ในวันที่ 14 พฤศจิกายน จนไปถึงสิ้นเดือนมีนาคม ดาวพฤหัสจะมีการย้าย เรามาดูกันดีกว่าว่าในแต่ละราศีจะเกิดผลกระทบการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้าง ต่อไปนะคะเรามาพูดถึงราศีกรกฎกันดีกว่าค่ะ ต้องบอกก่อนว่าชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมานะคะ เรียกได้ว่ามีความช้ำเลือดช้ำหนอง อุปสรรคเดินสะดุด ติดติดขัดกันตลอดนะคะ แต่ว่าหลังจากวันที่ 14 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ บวกไปอีก 4 เดือนนะคะ จนถึงสิ้นมีนาคม ชาวราศีกรกฎนะคะค่อนข้างเหมือนดวงที่จะแบบพลิกขึ้นมาดีเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักแล้วก็การงานนะคะ จะมีการขยับตัวให้ดีขึ้นอย่างเห็นได้เด่นชัดนะคะเรามาพูดกันที่เรื่องการงานดีกว่าค่ะ การงานของชาวราศีกรกฎนะคะ ถ้าเทียบกับช่วงที่ผ่านมานะคะ หลังวันที่ 14 พฤศจิกายนเป็นต้นไปค่ะ มีเกณฑ์ที่จะอุปสรรค เรื่องปัญหาติดขัดลดน้อยลงนะคะ มีเกณฑ์ที่หลังจากนี้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเรานะคะ มีคนเขาเรียกอะไรอุปถัมภ์เบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรก็แล้วแต่นะคะพูดง่ายๆคือจะมีคนเข้ามาช่วย แล้วก็ตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะขยับตัวดีขึ้นด้วย รวมถึงเหมือนปิดทองหน้าพระนิดนึงนะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะทำอะไร เจ้านายเพื่อนฝูงเห็นผลนะคะ ค่อนข้างที่จะ ดีขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะแล้วคราวนี้เรามาดูกันที่เรื่องความรักกันบ้างนะคะ ชาวราศีกรกฎความรักนะคะ ถ้าเทียบกับในช่วงที่ผ่านมานะคะ ที่ค่อนข้างที่จะทะเลาะกันบ่อยหรือว่าไม่ค่อยเข้าใจกัน รวมถึงความรักไม่คืบหน้านะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วค่ะ มีเกณฑ์ที่จะ มีความชัดเจนขึ้นในด้านความรักนะคะ คนที่โสดก็อาจจะได้เจอแฟน มีแฟนมีคนเข้ามาจีบหรือว่าเจอเนื้อคู่นะคะ ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์มักจะชัดเจนขึ้น status ชัดเจนขึ้น อาจจะมี plan ที่จะมองอนาคตร่วมกันได้มากขึ้นนะคะ ก็ จบแล้วค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ค่อนข้างเป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวค่ะ เรามาถึงราศีต่อไปนะคะ นั่นก็คือชาวราศีสิงห์นั่นเองค่ะ ต้องบอกก่อนว่า หลังวันที่ 14 พฤศจิกายนนะคะ บวกไปอีก 4-5 เดือนก็คือถึงสิ้นมีนาคมนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ อยากให้ เป็น 4 เดือนแห่งการระมัดระวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนนะคะ ในการลงทุนอะไรใหม่ๆที่ใช้เงินนะคะ อย่าพยายามลงทุนเยอะ หรือถ้าเลี่ยงได้ก็พยายามเลี่ยง ไปก่อนนะคะ ไปเริ่มต้นที่เดือนเมษายนนะคะ แล้วก็ระวังการใช้เงินค่ะ อย่าพยายามใช้จ่ายเงินให้เยอะจนเกินไปนะคะ พยายามเก็บเงินนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องเสียเงินได้ง่ายกว่าปกตินะคะ รวมถึงไม่ควรที่จะให้ใครมาหยิบยืมเงินเราในช่วง 4-5 เดือนนี้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูกันถึงเรื่องสุขภาพนะคะ ระวังสุขภาพของตัวเรานะคะ แล้วก็บุตรหลานด้วย หรือว่ามีเกณฑ์ที่ถ้าใครที่มีลูกหรือว่ามีบริวารนะคะ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคหรือว่าลูกหรือว่าบริวารนะคะทำให้เรามีเรื่องให้ คิดมากหรือว่ามีปัญหานะคะ ก็ขอจบคำทำนายกับ ชาวราศี สิงห์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้สู้ๆอดทนให้ผ่านไปได้นะคะ เรามาฟังเรื่องดวงเพื่อนำไปแก้ไขและระมัดระวังนะคะ ก็อย่าถึงกับหมดกำลังใจกันนะคะ ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะก็คือชาวราศีกันย์ค่ะ ราศีของแม่หมอนั่นเองนะคะ คราวนี้เราก็จะมาพูดก่อนว่าในวันที่ 14 พฤศจิกายนนะคะ บวกไปอีก 4-5 เดือนก็คือถึงวันที่ 29 มีนาคมค่ะ สิ้นเดือนมีนาคมนะคะ เมื่อดาวพฤหัสย้ายนะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ จาก 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะเนื่องมาจากว่าสำหรับชาวราศีกันนะคะ ในด้านความรักก่อนละกันค่ะ มีเกณฑ์ที่จะมีหนุ่มอายุน้อยกว่า หรือว่าสาวอายุน้อยกว่านะคะ เข้ามาขายขนมจีบนะคะ รวมถึงมีโอกาสมี กิ๊กก็ได้นะ แต่ก็อย่ามีแล้วไม่ค่อยดีเนาะ แล้วก็รวมถึงความรักจะค่อนข้างที่จะสดชื่น มีเรื่องกระชุ่มกระชวยเกิดขึ้นนะคะ คราวนี้เรามาดูกันถึงเรื่องการงานมาดีกว่า ในเรื่องของการงานนะคะ ต่อเนื่องมาจาก 2-3 เดือนก่อนนะคะ ในช่วงหลังวันที่ 14 พฤศจิกายนนะคะ ต่อเนื่องไปอีก 4-5 เดือน ชาวราศีกันมีเกณฑ์ที่จะมีงานพิเศษ จ็อบพิเศษนะคะ มามากขึ้น อาจจะหมายความว่าอาจจะมีคนมาชักชวนนะคะ ถ้ามีใครมาชวนให้สมัครงานหรือว่าทำงานอะไรเพิ่มเติมนะคะ อยากให้ชาวราศีกันนะคะ เปิดใจนะคะ ก้าวออกมาจาก safe zone นะคะ แล้วลองไปทำดูนะคะ มีโอกาสที่จะได้งานได้เงินที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะ มี โอกาสมีเกณฑ์ที่จะมีการลงทุนเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่งบไม่ได้เยอะนะคะ กับธุรกิจได้นะคะ สำหรับชาวราศีกันนะคะ การงานค่อนข้างโอเคค่ะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ รวมถึงมีงานพิเศษเข้ามานะคะ แล้วก็สำหรับความรักก็ค่อนข้างโอเคเช่นกันค่ะ ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ